เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับโช้คฝาท้ายออโต้นะครับกับ Sienta นะครับคันนี้นะครับติดตั้งกันใหม่เลยเนาะ คันนี้นะครับจะเปิดได้ รีโมทคู่ตัวเปิดได้นะครับแล้วก็แตะที่ฝาท้ายได้เป็น2จุดเตะที่เท้าเป็น3จุดเปิดด้านหน้าอีกนะครับรวมแล้วทั้งหมด4จุดกับรถคันนี้เราทดสอบกันดูเลยครับ เราเปิดด้วยรีโมทนะครับตอนนี้รีโมทคู่ตัว นะครับโดยรถคันนี้ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับเป็นตรงรุ่นนะครับเรียกว่าตรงรุ่นเลยครับปิดเปิดฝาท้าย Sienta นะครับหรือรุ่นอื่นๆเราก็มีนะครับอันนี้ปิดที่ฝาท้ายนะครับ ปิดนะครับเรียกว่าครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นแตะที่ฝาท้ายหรือว่าจุดเตะหรือว่าจุดเปิดด้านหน้านะครับ นะทดสอบนะครับเราทดสอบดูครับ Sienta นะครับตั้งใหม่ล่าสุด นี่นะครับเนี่ยเท้าเตะแล้วก็เปิดกันแบบนิ่มนวลกันเลยทีเดียวนะครับ แบบนิ่มนวลกันเลยทีเดียวนะครับทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นนะครับเลือกได้สั่งได้นะครับตอนนี้เราจะไปทำการปิดที่หน้าคอนโซลนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับทำการปิดฝาท้ายนะครับนี่นิ่มนวลนิ่มนวล นิ่มนวลนะครับกับ Sienta นะครับ Sienta วันนี้ ปิดเปิดเรียกว่าครบถ้วนกันเลยนะครับครบถ้วนกันเลยสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ทีแอนด์ท๊อป Auto Sound นครสวรรค์นะครับหรือ ทีแอนด์ท๊อป Sound Engineer จังหวัดนครสวรรค์นะครับ